สวัสดีค่ะ
ทำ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 
สวัสดีค่ะ
ทำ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 ฮะ
ยาวไปไหมยาวไปไหมยาวไปยาวไปเอาสั้นๆนะเอาสั้นๆค่ะ
ยาวไป ยาวไป สั้นนะ ทำ
เออ
โปงลางเขาเล่นไปห้ารอบแล้ว
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาทำไม
ไม่รู้ค่ะ พี่เฟรมพามาค่ะ
ครับวันนี้เป็นวันเกิดของ
ลูกพี่อินดี้หมายเลขสองค่ะ
ซึ่งพระอาจารย์อาคมอัตตคุตโตนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะทำการเซอร์ไพรส์วันเกิดนะฮะ
ค่ะ แอบแอบเซอร์ไพรส์นะคะวันนี้
หวังว่าคงจะร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ร้องไห้ก็ร้องให้หน่อยนะคะ
ครับเอาแบบว่าหัวเราะจนขี้แตกขี้แตนไปเลยนะครับพระอาจารย์ครับ
เอาจะเต้นทำไม
ครับก็วันนี้โนโบนะครับ
กับพี่เฟรมนะคะ
จะมาร้องเพลงเป็นของขวัญวันเกิดให้กับพระอาจารย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มเลยแล้วกัน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะไหมครับ
ยัง
ตอบฮะยังอ่ะขึ้นเลยครับผมมีขึ้นได้แล้วครับ
ค่ะ
ขึ้นผิดครับขอโทษที
ค่ะ ขึ้นใหม่ค่ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร
เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไรก็ยังรักได้อีกไม่คิดว่าจะทำได้อย่างไรจะพบคนวันนั้น
ใครจะรู้ว่าเราจะมีกันวันนี้เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
อยากจะ
นี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน
จะมีเธอจะมีฉัน
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป
ตลอดไป
ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
เธอยังได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องล้างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เธอให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง
กดอ๋อยังบ่ชัดเลย
บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้ง
ครับ
ใจที่
เข้ามาพอ
เดี๋ยวเฝ้าเนี่ยออกไหมครับออกไหมครับ
มี ให้มัน
ทอท่อผมเรียนแล้วครับ
มาอีกแล้วทอเล่นแล้ว
ตรา
ผมเรียนแล้ว
ค่ะค่ะ
ตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงเวลาจาก
เอานิ่งๆเท่ครับ
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ
โอเค Action ค่ะ
เธอให้ทั้งหัวใจ
ค่ะ โอ้ย
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงเวลาจาก
สุขสันต์วันเกิด
นมัสการค่ะพระอาจารย์ ก็ มื้อนี้ก็วันเกิดพระอาจารย์เนาะค่ะโบก็ มีแนวสิบอกพระอาจารย์นะคะ ก็ที่ผ่านมานะคะคัน ก็เคยอบรมกับพระอาจารย์มาตลอดก็จำหน้าพระอาจารย์ได้มาตลอดนะคะก็เพิ่งจะมารู้จักกับพระอาจารย์ก็ พระอาจารย์ก็ไปทักพระอาจารย์ใน Facebook นั่นล่ะค่ะ ก็บ่คิดว่าสิมา สิได้รู้จักพระอาจารย์มาถึงตอนนี้ค่ะ เอ่อ พระอาจารย์ก็เปรียบส่ำจะว่าพ่อก็เลยก็ว่าได้ค่ะ เปรียบส่ำพ่อผู้หนึ่งค่ะ ที่คอยสั่งสอน คอยให้กำลังใจตลอดค่ะ บ่ว่าโบสิไปสอบ มข. ก็มีข้อความมาให้กำลังใจตลอด มาถามตลอดว่าโบสอบได้บ่ โบเฮ็ดได้บ่นะคะ เอ่อ เวลาโบเป็นไข้อะค่ะ อยู่โรงเรียนก็ส่งข้อความมาถามว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็โทรมาถามว่าเป็นจั่งใด แล้วยามมีปัญหาอยู่โรงเรียนหรืออยู่ไสก็ตาม พระอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ตลอด แล้วก็ ก็ทำให้ชีวิตโบก็ดีขึ้นน่ะค่ะ แบบแต่ก่อนก็แย่กว่านี้ค่ะ ก็มีกำลังใจดีดีอิหยังขึ้นมาหลายอยู่ค่ะ ก็ <laughs> ก็อีกบ่โดนโบก็บ่ได้มาอยู่นี่แล้วค่ะ โบก็ต้องไปเรียนแล้ว ก็ ค่ะ ก็ <laughs> ก็ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ ที่ ที่เป็นครู ที่เป็นคอยสั่งสอนมาตลอดนะคะ ก็บ่มีหยังค่ะ ก็แค่อยากจะสุขสันต์วันเกิดค่ะ Happy Birthday ค่ะ ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกกำลังใจ แล้วก็ทุก เอ่อ ทุกคำปรึกษานะคะ ขอบ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็อยากจะพูดถึงพระอาจารย์อาคมสักหน่อยนะครับ พระอาจารย์อาคมเป็นเหมือนครู เป็นเหมือนพ่อคนที่สองของผม คนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตผมได้ ตอนแรกชีวิตผมมันไม่มีเป้าหมายอะไรเลย จนได้มาเจอท่านนะฮะ ผมไปออกค่ายผมจำได้เลยที่โรงเรียนธัญญาพัฒนวิทย์ ผมอยากเป็นพิธีกรมาก ผมอยากพูดเก่งๆ ผมเคยอบรมกับท่าน ผมไม่คิดว่าท่านจะอัธยาศัยดีหรือเหมือนกับที่เคยเจอนะครับ แต่พอท่านให้โอกาสผม ท่านหยิบยื่นโอกาสให้ วันนั้นผมกลับอายมาก ผมไม่กล้าที่จะไปขึ้นไปพูด แต่ท่านพูดคำหนึ่งผมยังจำได้เลย ท่านพูดบอกว่าถ้าเราไม่ชนะใจตัวเอง แล้วเราจะไปชนะคนอื่นได้ไง คำคำนั้นมันทำให้ผมนำมาใช้ในชีวิตจากหลังมือเป็นหน้ามือ ทำให้ผมผลักดันตัวเองขึ้น พัฒนาตนเองขึ้นไปเรื่อยๆ ผมอยากขอบคุณท่านที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ ทำให้ผมรู้จักคุณค่าของการใช้ชีวิต
วันเกิดของท่านผมก็ไม่มีอะไรจะให้ท่าน ก็มีแต่ คำอวยพรและก็คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ บอกถึงความรู้สึก ก็ท่านก็ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ขึ้นน่าจะอาจจะขึ้นคานแล้วนะ ล้อเล่นนะครับ ก็ อยู่กับพวกผม ไปนานๆนะครับ อยู่กับพวกเรา เป็น เหมือนต้นไม้ที่คอยปกคลุมให้ร่มให้เงา กับพวกผม สุขสันต์วันเกิดครับ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก